Hello everybody. สำบายดี สวัสดีจ้า Hello ตากาโฮ โอไฮโอ อานาซิโย มาละจ้า มาเด้อจ้า มาถึงเวลากินก็มาพ้อกันคือเก่านั่นละจ้า ไม่ไปไหนดอก อยู่บ้านอยู่ช่องนะจ้าวันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็มากินต้มไก่จ้า Today I have spicy chicken soup with rice. มื้อนี้ก็สิมากินต้มไก่บ้านจ้ะ ต้มไก่บ้านใส่ใบกะเพราแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ต้มไก่เด้อมื้อนี้มีต้มไก่กินจ้าโอ้ยอร่อย ต้มไก่บ้านจ้า แกงไก่ต้มไก่ ไม่ใช่แกงต้มไก่จ้ะ ต้มแบบบ้านนอกบ้านนอกนะ ฉันต้มแบบบ้านนอกจ้ะ คนบ้านนอกก็กินอะไรแบบบ้านนอกอะนะ Come to join with me, everyone. What are you waiting for? Come on. Come to eat with me. Very yummy. แซ่บแซ่บพี่น้องต้มไก่ อร่อยมาก แซ่บสุดๆ ต้มไก่บ้านใส่ใบกะเพรานะ ต้มแบบบ้านๆนะ เคยกินไหมล่ะ คนกรุงเทพก็กินแต่ต้มยำมานะ ต้มแบบบ้านนอกกินไม่เป็นหรอก ทำกินแล้วจะติดใจ อร่อย ตำน้ำพริกแกงเองจ้า 今日食呢個誒泰式嗰啲雞湯，雞湯辣㗎吓，唔酸嘅，辣，一齊飯嘅啊，識食嘅覺得覺得好味㗎啦，識食就覺得好食。嗯，อร่อยแซ่บ Come on. จุงกะแม่บงโพนกบกบขเนียโมโหบายน้องกเนีย เมื่อได้บ้านจุยสลอนจุย จังไง จังไงจังไง โมโหบายน้องคนเนี่ย หมูเจ้าได้หยังกินกันเนาะ ได้หยังกินแซ่บๆก็นึกถึงนึกถึงในเด้อจ้านึกถึงแม่ใหญ่ทองม้วนในเด้อ แม่ใหญ่ทองม้วนมักกินอาหารอีสานจ้ะ ขาดไม่ได้อาหารลาวอาหารอีสาน กินอาหารอีสานแล้วมันแซ่บมันกินข้าวได้หลาย ต้มไก่โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย เปี้ย ต้มไก่ให้มันเปื่อยๆมันจังแซ่บ อืมแซ่บหลาย โอ้เมกะ 識食覺得好食啦嚇，唔識食嘅好難講噶啦。多數都係食呢啲菜噶啦。多數都係食呢啲啊，寮國菜、泰國菜，間唔中啊食日本嘢。食呢啲餸啦，令到人哋開胃啊，食多啲噶，咁就好容易肥噶啦。食啲飯啊，食得多，飯啊食得多啊，成乜飯啊一個人食晒。แซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่ครบเครื่องเลยนะ ไม่ขาดเลยนะ ใส่ครบเครื่อง อร่อย จังงันจังงัน โออิชิเน่ใช้ตาเบรุโอชิเน่ นานแล้วไม่ได้ต้มกินเนี่ย อ่า รู้สึกจะนานมากแล้วนะ ปีที่แล้วทำไปครั้งหนึ่งก็ปีนี้เพิ่งจะมาทำเนี่ยต้มไก่ โอ้ยแซ่บหลาย กินหมด กินหมดนี่แหละ ตักมาก็กินให้หมดนี่แหละจ้า ไก่ตัวนึงก็กินคนเดียว เพราะว่าเผ็ดคนที่บ้าน ลูกผัวก็ไม่กินเผ็ดเนาะ ไก่ตัวนึงก็กินคนเดียวนั่นแหละ กินได้สองวันนะ โอ้แซ่บ เผ็ดกำลังดี ไม่เผ็ดมาก เผ็ดมากมันก็จะบ่แซ่บนะต้มไก่นะ เผ็ดกำลังดี วันนี้เพิ่งฉันเพิ่งจะได้กินข้าว 今日第一餐啊，而家幾多點未？而家兩點幾啦，第一餐啊。วันนี้ทั้งวันเพิ่งจะได้กินจ้า ตอนเช้าไม่ได้กินข้าวเนี่ยเพิ่งมากินเนี่ย ตอนนี้กี่โมงเลยเนี่ย ตอนนี้บ่ายสองกว่าแล้วนะ เพิ่งจะกินข้าวนี่แหละ ฉันหิวจัดเลยนะวันนี้นะ ฉันหิวข้าว รู้แซ่บ โอ้แซ่บ ฉันกินช้าหน่อยเพราะฉันหิวจัดฉันเมื่อยไปหมดเลย ฉันหิวจัดจนฉันน่ะเมื่อยเพลียไปหมดเลย ฉันไม่มีแรงนะตอนนี้นะ เพราะว่าฉันหิวจัด กินแล้วก็อร่อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย อากาศก็ร้อนร้อนร้อนที่นี่อย่าโหยีโหยีต้มจี้หอยปีนโห ไม่รู้จะไปไหนดีแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย ทำขนมกินมั่ง กินน้ำปั่นมั่ง ทำน้ำปั่นกินมั่ง คนจีนเขาไม่ค่อยกินน้ำแข็งกันนะคนจีนนะนะ คนจีนกินอะไรยากจากพี่น้องอย่างคนจีนฮ่องกงเนี่ยนะ กินอะไรยากยาก ถ้าเขาเผ็ดเปรี้ยวอะไรเนี่ยเค็มเนี่ยเขาก็ไม่กินละเขากินอะไรก็จืดๆนะนะเขากินจืดๆกินแบบ จืดมันมีรสชาติมันก็มีรสชาติจืดนั่นแหละมันก็กินอย่างเรากินก็ว่าจืดนะนะ อย่างเขากินเขาก็ว่าเขาก็ว่าอร่อยของเขานั่นแหละ กินกับข้าวจีนแล้วมันบ่มีแห้ง <laughs> อย่างติ่มซำอะไรพวกนี้ก็มีแต่ น้ำมัน น้ำมันเยอะอย่างติ่มซำ โอ้แซ่บ มีคนบอกว่าฉันกินเวลาฉันกินน่ะ หน้าตาเหมือนไม่อร่อย หน้าตาฉันอร่อยมันก็เป็นอย่างแบบนี้ละจ้าจะให้เป็นยังไง กินอร่อยมันก็อย่างนี้แหละ จะให้ทำยังไงหน้าตา ทำหน้าทำตาให้มันอร่อย ทำไม่เป็นหรอกจ้าอร่อยก็อย่างนี้แหละหน้าตาค่อยก็เป็นจังซี่ กินกับน้ำแกงโอ้ยแซ่บแซ่บกินกับข้าว สมัยแต่ก่อนนะไปใส่บาตรนะได้ต้มไก่โอ้ยพระดีใจ พระดีใจได้ฉันต้มไก่ สมัยแต่ก่อนมันอดอยากเนาะ พระก็ไม่ค่อยจะมีกับข้าวฉัน อย่างมากก็น้ำพริกใครๆก็เอาแต่น้ำพริกไปถวายพระ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วงนะพระพระมีฉันไม่อดไม่อยากนะเดี๋ยวนี้นะเออ ชาบงชาบูหมูกระทะพระก็ได้ฉันนะเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะเออสุกงสุกี้เนื้อยงเนื้อย่างอะไรพวกเนี้ย พระก็ได้ฉันนะ กุ้งมังกรเป่าฮื้อ หูฉลามอะไรพวกเนี้ยโอ้ยพระได้ฉัน อ๋อพระฉันไม่อดไม่อยากนะ แสดงว่า แสดงว่าประชาชนเนี่ยไม่ไม่จนนะ พระได้ฉันอิ่มหนำสำราญเนี่ยพระได้ฉันแบบดีๆเนี่ยแสดงว่าประชาชนเนี่ยไม่ไม่จนเหมือนแต่ก่อน แสดงว่าประชาชนเนี่ยมีเงินมีทองแล้วเออนะ ฉันว่านะ เหลือไก่ชิ้นหนึ่งฉันกินอิ่มแล้ว อืม กินหมดแล้วจ้ะอิ่มแล้วจ้ะ เหลือไว้กินพรุ่งนี้อีกมื้อหนึ่ง ไม่กินหมดหรอกนะ ใครจะไปกินไก่หมดเป็นตัวเนาะ มาเด้อจ้าสำหรับใครอ่าวันเกิดก็ดี หรือว่าเข้ามาดูกบน้อยฮ่องกงก็ดี มาพ่อแม่ใหญ่ทองม้วนพอดีนะ แม่ใหญ่ทองม้วนก็จะออกมาเกือบทุกวันเกือบทุกวันนะฉัน ว่างอยู่นะว่างก็จะออกมาทุกวันทุกวันนะจะพยายามทำคลิป ให้พี่น้องได้ดูเยอะๆนะจ๊ะถ้าเกิดว่าง ก็มีวันว่างมั่งไม่ว่างมั่งนั่นแหละแต่พยายามทำคลิปลงคลิปเยอะๆหน่อยนะ ต้อง ขยันขยันลงคลิปหน่อยแล้วล่ะนะสำหรับใครที่วันเกิดก็ดีหรือเข้ามาดูก็ดีนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยขอให้เป็นมหาเศรษฐีเลยจะใกล้หวยจะออกแล้วนะ นะอย่าลืมซื้อหวยแล้วนะซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ อาจจะมีโอกาสถูกลอตเตอรี่นะถ้าเข้ามาดูนะ นะจะให้โชคให้ลาภทุกคนเลยนะ ลาเป็นก่อสร้างหยาดอากรรมหยาดจุกเลยสร้างหยาดไฟหล่อละโอลา เอาไปก่อนเด้อจ้า เอาไว้โอกาสหน้าก็พ้อกันใหม่จ้ะ ฉันมีขนมอยู่ฉันทำขนมคองแคงไว้เดี๋ยวสักพักฉันจะกินขนมคองแคงตอนนี้ยังอิ่มดูเยอะสักพักหนึ่งก่อน ไปแล้วจ้ะแค่นี้จ้ะจอยกินนะตายก้าบายบาย